ความหวังในการช่วยเหลือนะครับ
ค่ะ
ก็พยายามกันอย่างเต็มที่นะครับจากเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยครับ ไปดูกันอีกข่าวหนึ่งนะครับ เรื่องของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ อันนี้ก็เป็นหน่วยงานที่สำคัญเหมือนกันที่จะทำให้เราเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้ในหลาย ๆ อย่างนะครับ ล่าสุดครับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ได้รับการรับรองระบบบริหารงานคุณภาพนะครับเป็น ISO 9001:2015 จากสถาบันรับรองมาตรฐาน ISO ครับ Management System Certification Institute Thailand นะครับ คือ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาพลเอก ดร.ชรัตน์ อุ่นสำริดผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศครับ ให้เกียรติรับมอบเป็นใบรับรองระบบบริหารงานคุณภาพจากคุณจงรักโรจน์พลเสถียรครับผู้อำนวยการสถาบันรับรองมาตรฐาน ISO ณ ห้องประชุม Sharing ชั้น 18 สถาบันรับรองมาตรฐาน ISO ครับ การได้รับการรับรองระบบบริหารงานคุณภาพ ISO 9001:2015 ครั้งนี้ก็บอกว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่า สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ มุ่งเน้นในการพัฒนาระบบงานระบบบริหารโครงการตามวัตถุประสงค์การดำเนินงานขององค์กร ให้สอดคล้องกับความต้องการนะครับ แล้วก็สร้างความพึงพอใจของผู้ถือผลประโยชน์ร่วม แล้วก็เป็นไปตามข้อกำหนดของระบบคุณภาพ ISO 9001:2015 แล้วก็ยังเน้นครับเรื่องการพัฒนาคุณภาพการดำเนินการ เรื่องกระบวนการวิจัย การพัฒนาด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และก็การให้บริการอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม และเรื่องนี้ครับก็ยังเป็นเครื่องยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีจรวดนะครับ อันนี้หลายคนน่าจะคุ้นหูกันดีรู้จักกันอยู่แล้ว เทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสารทางทหาร เทคโนโลยียานรบ เทคโนโลยีหุ่นยนต์เก็บกู้ ผ่านกระบวนการที่มีคุณภาพยึดความพึงพอใจ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้รับบริการนะครับ ซึ่งก้าวต่อไปของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ คือตอนนี้ได้ ISO มาแล้วนะครับ แต่ว่าถึงแม้จะได้รับรางวัลแล้ว เขาบอกเขาก็ยังมุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาคุณภาพกระบวนการวิจัย กระบวนการพัฒนาการให้บริการให้ได้การรับรองมาตรฐานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ครบวงจร เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับพันธมิตร เพราะว่าเขามีพันธมิตรทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับ
ช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าสถานการณ์น้ำท่วมก็ยังคงไม่น่าไว้วางใจนะคะที่สุโขทัยก็ยังอ่วมยังหนักอยู่ค่ะทางกระทรวงพาณิชย์บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะดำเนินการกับคนที่ขึ้นราคาสินค้าในช่วงเหตุการณ์วิกฤตแบบนี้นะคะ
TPI Green Alkaline Wash ผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้ โดยไม่ส่งผลต่อกลิ่นและสีของผักผลไม้หลังจากล้าง ช่วยชำระล้างฝุ่นสกปรกและสิ่งปนเปื้อนให้หลุดออกง่ายดายสั่งซื้อได้ทาง Big C Foodland Villa Market ตั้งหัว